ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สุวรรณสามชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้บำเพ็ญเมตตาบารมี ในสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่พระเชตวัน นครสาวัตถี มีภิกษุลูกชายเศรษฐีออกบวชได้ 12 ปี ยังไม่บรรลุธรรม ครอบครัวของภิกษุหนุ่มนี้ทำการค้าแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ล้มละลาย ทำให้บิดามารดาของภิกษุหนุ่มต้องตกทุกข์ได้ยาก เที่ยวขอทานเพื่อดำรงชีวิต ด้วยความกตัญญู ภิกษุหนุ่มจึงบิณฑบาตเลี้ยงดูบิดามารดาทั้งสองเสมอมา โยมพ่อกับโยมแม่ ทานอาหารนี้เถอะ ช่างเป็นบุญของเราจริงๆนะพ่อ ใช่จ้ะแม่ มื้อนี้ได้กินอิ่มกันสักที เฮ้อ อดอยากมานาน การปฏิบัติของภิกษุหนุ่มกลายเป็นข้อสนทนาของภิกษุอื่นๆ เพราะอาหารต่างๆที่ชาวบ้านนำมาบิณฑบาตด้วยศรัทธา แต่ภิกษุหนุ่มกลับนำอาหารเหล่านั้นไปให้กับบิดามารดาต่อ ท่านว่าเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่ ในเมื่อภัตตาหารเหล่านั้น ชาวบ้านบิณฑบาตให้ด้วยความศรัทธาในศาสนา แต่การเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นสิ่งที่ลูกควรทำไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะสิ แล้วเรื่องนี้จะผิดหรือไม่ผิดกันแน่ ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายให้หายข้องใจ สาธุ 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 สาธุเป็นการดีแล้วที่เธอตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ไม่ถือว่าผิดหรอก เราอนุญาตให้ภิกษุเลี้ยงดูบิดามารดาได้ แม้ในอดีตเราก็ประพฤติเช่นนี้เหมือนกัน แล้วองค์พระศาสดาก็ตรัสเล่าสุวรรณสามชาดกดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีนายพรานที่เป็นเพื่อนรักตกลงกันไว้ว่า ถ้าฝ่ายใดมีลูกสาวและลูกชาย จะเกี่ยวดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน เกลอเอ๋ย เราทั้งสองก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วยเหลือกันมานาน ถึงแม้จะไม่ได้เป็นญาติ แต่เราก็รักกันยิ่งกว่าญาติเสียอีก เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเป็นญาติกันเสียเลยสิ เจ้าก็มีลูกสาว ส่วนข้าก็มีลูกชาย เราก็ให้เกี่ยวดองกันซะเลยไม่ดีกว่ารึ ดี ดี ลูกข้าได้ลูกเจ้ามาดูแลข้าก็เบาใจ ต่อมาเมื่อลูกสาวและลูกชายของนายพรานทั้งสองเติบใหญ่เป็นหนุ่มสาว เมื่อรู้ความต้องการของพ่อที่จะให้ร่วมประเวณีกันก็ไม่ได้พอใจ ด้วยเห็นว่าเป็นพ่อเกิดแห่งทุกข์ ทำอย่างไรดีละพี่ พ่อของเราอยากให้เราเป็นคู่กัน พี่ก็หนักใจอยู่เหมือนกัน พี่ตั้งใจจะออกบวช ไม่คิดจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีแต่กิเลสตัณหาอย่างนี้ น้องก็เช่นกัน ในเมื่อเราสองคนก็คิดเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเราก็ออกบวชกันเถอะ ดีจ้ะพี่ เมื่อชายหนุ่มและหญิงสาวมีความเห็นตรงกัน จึงตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษีและฤาสินีอยู่ในป่าหิมพานต์ พระอินทร์ล่วงรู้ว่าอนาคตต่อไปฤาษีและฤาสินีจะได้รับอุบัติเหตุด้วยผลกรรมตาบอดไม่มีใครดูแล จึงลงมาบอกให้ทั้งสองมีลูก กาลข้างหน้าต่อไปเจ้าสองคนจะต้องลำบาก ฉะนั้นควรมีลูกไว้พึ่งพายามยาก ด้วยเราทั้งสองจะออกบวชประพฤติธรรม จะสามารถมีลูกได้เช่นไร ได้สิ เราจะช่วยเจ้าทั้งสองเอง พระอินทร์ให้ฤๅษีลูบท้องของฤๅษินีในเวลาที่มีฤดู แล้วตั้งจิตภาวนาให้มีลูก ฤๅษีและฤๅษินีเห็นว่าไม่ได้ประพฤติผิดพรหมจรรย์จึงปฏิบัติตาม ต่อมาฤๅษินีก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดเด็กชายผิวพรรณงดงาม นามว่าสุวรรณสาม สุวรรณสามเป็นเด็กจิตใจดี โอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณาสูงส่ง สรรพสัตว์ในป่าล้วนเป็นมิตรกับสุวรรณสาม เวลาพ่อแม่ออกไปเก็บผลไม้ในป่า ก็มีพวกนางกินรีมาคอยดูแลและเป็นเพื่อนเล่น อยู่มาวันหนึ่งฤๅษีและฤๅษินีออกไปเก็บผลไม้ ขากลับฝนตกหนักจึงเข้าไปหลบฝนที่ต้นไม้ เฮ้ย ฝนตกลงมาซะได้ ไม่รู้ว่าสุวรรณสามจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรหรอก เจ้าอย่าเป็นห่วงเลย ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ต้นไม้ที่ฤๅษีและฤๅษินีหลบฝนอยู่นั้น มีงูเห่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ งูเห่าเมื่อเห็นนักบวชทั้งสองก็พ่นพิษใส่เพื่อป้องกันตัว ฤๅษีและฤๅษินีตาบอดทันที ทั้งนี้เนื่องจากผลแห่งกรรมเก่าในอดีตชาติ ที่เคยเป็นหมอรักษาโรคตา คนไข้คนหนึ่งที่ไม่ยอมจ่ายเงิน ภรรยาหมอแนะให้ปรุงยาทำลายตาของชายนั้นเสีย ด้วยวิบากกรรมนั่นเอง เป็นเหตุให้ทั้งสองตาบอดทันที โอ้ยแสบ แสบตาเหลือเกิน โอ้ยปวดตา โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย สุวรรณสามเมื่อไม่เห็นพ่อกับแม่กลับมาอาศรมสักที จึงออกตามหาด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ต้องตกใจกับภาพที่ได้เห็น พ่อแม่ตาบอดได้อย่างไรกัน สุวรรณสามร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความสงสาร แต่แล้วเขาก็หัวเราะออกมาเสียงดัง เป็นที่สงสัยของฤๅษีและฤๅษินียิ่งนัก เจ้าเป็นอะไรหรือสุวรรณสาม เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ นั่นน่ะสิ ทำไมลูกหัวเราะดีใจละลูก ท่านพ่อท่านแม่ ที่ผมร้องไห้เพราะว่าสงสารพ่อแม่ที่ตาบอด แต่ที่หัวเราะดีใจ เพราะจะได้มีโอกาสรับใช้เลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเต็มที่สักที ตั้งแต่นั้นมาสุวรรณสามก็ตั้งใจปรนนิบัติดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ตั้งแต่จัดน้ำล้างหน้า เก็บที่นอน จัดเตรียมผลไม้และน้ำดื่ม น้ำใช้ไว้พร้อม พ่อกับแม่ ใช้น้ำนี้ล้างหน้านะจ๊ะ ลูกเตรียมไว้ให้แล้ว นอกจากนั้น สุวรรณสามยังจัดแจงผูกเชือกโยงจากอาสมไปยังที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ที่ปฏิบัติธรรมและที่เดินจงกรม เพื่อให้บิดามารดาเดินไปได้สะดวกในเวลาที่ตนออกไปหาผลไม้ในป่า อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่สุวรรณสามกำลังตักน้ำที่ท่าเดียวกันกับฝูงกวางและสัตว์อื่นๆ ที่กำลังกินน้ำอยู่นั้น ก็พลันเกิดเรื่องร้ายขึ้น พวกเจ้าก็หิวน้ำอยู่เหมือนกันเหรอ อ้าว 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 กินกันให้เต็มอิ่มเลยนะ ขณะนั้นท้าวปิลยักษ์ผู้ครองเมืองพาราณสี เสด็จออกล่ากวางในป่าหิมพานต์ตามลำพังพระองค์เดียว ทอดพระเนตรเห็นสุวรรณสามลงไปตักน้ำท่ามกลางฝูงสัตว์ทั้งหลาย ก็ทรงแปลกใจ เอ๊ะ ใครกันนะ มาอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์ ทำไมสัตว์น้อยใหญ่ไม่กลัวเขาเลย จะเป็นคน เป็นเทวดา หรือเป็นนาคกันแน่ มีทางเดียวที่จะรู้ เราต้องยิงด้วยธนูอาบยาพิษให้สลบ แล้วค่อยตรวจดูว่าเป็นอะไรกันแน่ ขณะที่สุวรรณสามยกหม้อน้ำขึ้นบ่า กำลังจะกลับอาสมนั่นเอง ท้าวปิลยักษ์ได้ยกธนูเล็งไปที่สุวรรณสาม หมายจะให้รู้ความจริงว่าเป็นคนหรือไม่ ลูกธนูพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ถูกตรงสีข้างด้านขวาของสุวรรณสาม สุวรรณสามทรุดตัวลงเลือดไหลนอง ฝูงสัตว์แตกตื่นตกใจวิ่งหนีไปหมด สุวรรณสามค่อยประคองวางหม้อน้ำแล้วล้มลง นอนหันศีรษะไปทางอาสมที่บิดามารดาอยู่ สะกดกลั้นความเจ็บปวดแล้วถามหาผู้คิดร้าย โอ้ย ใครใครเหรอประทุษร้ายเรา ในป่านี้เราไม่เคยมีศัตรูเลย เรามัวแต่ตักน้ำจนลืมเจริญเมตตาไปชั่วขณะ ท่านผู้ยิงเราเป็นใครหนอ ธรรมดาคนฆ่าเสือก็เพราะต้องการหนัง ฆ่าช้างเพราะต้องการงา เนื้อหนังของเรานี้ไม่มีประโยชน์อันใดเลย ไฉนท่านจึงยิงเรา ซ้ำยังหลบหน้าไม่ยอมให้เรารู้จัก ขอให้ท่านออกจากที่ซ่อนเสียเถิด ชายหนุ่มนี้ถูกเรายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ เจ็บหนักขนาดนี้แล้วยังไม่คิดร้ายต่อเราอีก กลับเรียกหาเราด้วยถ้อยคำอ่อนหวานอีกด้วย เราเองเป็นคนยิงท่าน แล้วท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมท่านถึงแปลกออกไปจากคนอื่นล่ะ ข้าพเจ้าเป็นบุตรฤาษี ชื่อว่าสุวรรณสาม บัดนี้บาดเจ็บสาหัสต้องตายด้วยคมศรของท่าน ทุกข์อันสาหัสนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดในโลก ข้าพเจ้าจึงไม่ได้โกรธเคืองท่าน สงสารแต่บิดามารดาผู้ตาบอด ซึ่งมีเพียงข้าพเจ้าเท่านั้นที่ดูแล เมื่อขาดอาหารและน้ำท่านทั้งสองก็คงต้องตายตาม ทุกข์ที่พลัดพรากจากบิดามารดาผู้ไร้คนดูแลนั้น ยิ่งใหญ่กว่าทุกข์ที่จะต้องตายด้วยคมศรนี้หลายเท่านัก พระเจ้าปิลยักษ์รู้สึกสำนึกถึงความผิดอันมหันต์ของพระองค์ยิ่งนัก ฮะ เราขอโทษด้วย เราช่างทำสิ่งที่ผิดมหันต์ยิ่งนักต่อจากนี้ไป เราจะดูแลพ่อและแม่ของเจ้าเอง จะทำให้ดีเหมือนที่เจ้าเคยทำมา สุวรรณสามบอกทางไปอาสม แล้วก็สิ้นสติลง พระเจ้าปิลยักษ์เมื่อทรงเห็นว่าสุวรรณสามหมดลมหายใจแล้ว จึงวางลงแล้วเดินทางไปยังอาสมของฤาษี ท้าวปิลยักษ์สารภาพความผิดของตน แล้วรับอาสาเลี้ยงดูฤาษีทั้งสองเมื่อรู้ข่าวเรื่องบุตรชาย ฤาษีทั้งสองก็ไม่ได้โกรธแค้นปิลยักษ์แต่อย่างใด นอกจากร้องไห้คร่ำครวญ สุวรรณสามลูกแม่ ทำไมเจ้ามาจากแม่ไปอย่างนี้ ท่านช่วยพาเราสองคนไปหาสุวรรณสามได้ไหม เราอยากเจอลูก ได้โปรดเถอะ ท้าวปิลยักษ์ได้พาฤาษีและฤาษินีมายังร่างของสุวรรณสามที่นอนอยู่ ฤาษินีตรวจดูร่างกายของลูกชาย เห็นว่ายังไม่ตายเพียงแต่สลบไปเท่านั้น จึงตั้งสัจจะอธิษฐานถึงความดีงามที่สุวรรณสามประพฤติมาอย่างสม่ำเสมอ นางปสุนทรีเทพธิดา ผู้เป็นมารดาของสุวรรณสามมาแล้วถึง7 ชาติ ก็อธิษฐานขอให้พิษร้ายหายไปจากร่างของสุวรรณสามเช่นกัน พอสิ้นคำอธิษฐาน ความมหัศจรรย์ก็บังเกิด สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาแล้ว ท่านพ่อ ท่านแม่ ลูกไม่เป็นอะไรแล้ว ตาของทั้งสองฤาษีและฤาษินีหายบอดกลับมามองเห็นได้อย่างเดิม ตา ตาของเรามองเห็นแล้ว ลูก ลูกสุวรรณสามก็ฟื้นแล้ว ตาของเราก็มองเห็นแล้วเช่นกัน พระอาทิตย์ทอแสงยามอรุณพอดี สุวรรณสาม บิดามารดาทั้งสอง และท้าวปิลยักษ์ก็ลอยขึ้นไปในอากาศ มาลงที่อาสม บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมแก้ไขคุ้มครองบุตร ผู้เลี้ยงดูบิดามารดานั้น บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม นักปราชญ์ทั้งหลายย่อมสรรเสริญ บุคคลผู้นั้นในโลกนี้ แม้นเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว เขาย่อมบันเทิงอยู่ในสวรรค์ สุวรรณสามแสดงธรรมแก่พระเจ้าปิลยักษ์ แล้วทูลขอให้พระองค์ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม พระเจ้าปิลยักษ์รับรองว่าจะปฏิบัติตาม แล้วก็ตรัสอำลาเสด็จกลับกรุงพาราณสี สุวรรณสามพร้อมด้วยบิดามารดา ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม จนบรรลุฌานสมาบัติ เมื่อสิ้นอายุขัย ก็ไปเกิดในพรหมโลก พระราชาปิลยักษ์ได้มาเป็นพระอานนท์ ฤๅษีผู้เป็นบิดา ได้มาเป็นพระมหากัสสปะ ฤๅษินีผู้เป็นมารดา ได้มาเป็นภิกษุณีภัททกาปิลานี สุวรรณสามบัณฑิต เสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ